นะเป็นวันที่มีความสำคัญ นะของวัดบ้านเก่าบ่อ นะเนื่องจากเป็นวันครบรอบ บูรณะปฏิสังขรณ์ จากวัดล้างนะขึ้นเป็นวัดที่มีพระภิกษุ นะอยู่จำพรรษาในวันที่สิบพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะจากวันนั้นถึงวันที่สิบพฤษภาคมที่จะถึง นะรวมระยะเวลา สามสิบเอ็ด ปี เพราะฉะนั้นทาง คณะสงฆ์ตลอดทายกทายิกา ก็จะได้ มีกิจกรรมในภาคเช้า นะก็จะได้ทำบุญตักบาตรแก่พระสงฆ์หมู่ใหญ่ เพราะฉะนั้นวันที่สิบพฤษภา นะสายบิณฑบาตบ่อชะเนงก็ไม่ได้ไป นะสายบิณฑบาตโพนแพงก็ไม่ได้ไป นะสายบิณฑบาตแสนสุขก็ไม่ได้ไป นะเพราะฉะนั้นญาติโยม นะผู้ใฝ่ในบุญในกุศลก็ขอเชิญชวนเจริญพร ได้ร่วม กิจกรรมทำบุญตักบาตร นะที่ภายในวัดบ้านเก่าบ่อ เพื่อจะได้ อุทิศถวาย แด่บูรพาจารย์ นะผู้เคยมา พักพาอาศัยนะสร้างวัดตั้งแต่ อดีต นะเพราะตรงนี้เป็นวัดล้าง นะอุโบสถ นะตรงนี้ที่เป็นอาสน์สงฆ์นะก็เป็นสิมเก่า นะเป็นสีมาเก่า นะที่ปรากฏหลักฐานก็คือใบเสมา นะที่ บูรพาจารย์นะในอดีตได้ นะสร้างไว้เป็นอนุสรณ์เป็นหลักฐาน นะเพราะฉะนั้นหลังจากที่เป็นวัดล้างนะก็มี นะพระกรรมฐานโดยเฉพาะ นะอย่างยิ่งก็หลวงปู่มั่นภูริทัตโต นะได้นำพา นะพระกรรมฐาน นะมา ปฏิบัติธรรมนะปรากฏ นะเจริญสมณธรรมและก็ได้เผยแผ่ พระพุทธศาสนา นะให้เข้าถึงจิตใจของชาวบ่อชะเนงพลแพงแสนสุข นะดังที่พระคุณหลวงตาพระครูภาวนากิจจาธรได้ ปรารภให้ฟังบ่อยๆ นะว่าครั้งหนึ่งได้ นะกับเมตตาหลวงปู่พระธรรมทิติยานนะสิงห์สุทธจิตโต นะปริญญาธรรมเจ็ดประโยค อดีตเจ้าวาดวัดศรีอุบลรัตนารามอดีตเจ้าคณะภาคสิบธรรมยุทธ์ นะซึ่งถือว่าเป็น นะลูกหลานนะของ ชาวบ่อเช่นเองนะได้ มาแสดงธรรมนะหลวงปู่ท่านก็ได้ปรารภบทหนึ่งว่า ตั้งแต่สมัยที่หลวงปู่เป็นเด็ก นะได้ติดตาม นะพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะออกมาฟังเทศน์นะของหลวงปู่มั่น นะที่ได้เมตตา เทศแสดงธรรมนะที่ สิมเก่านะบริเวณอาสน์สงฆ์ด้านหน้าที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ นะหลวงปู่มั่นท่านได้แสดงธรรมในเรื่องของเวร นะเวรย่อม ไม่ระงับด้วยการจองเวร นะแต่ย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร คือการให้อโหสิกรรม นะหลวงปู่พระธรรมทิติยานตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก นะจำได้ไม่เคยลืมนะท่านก็ปรารภ นะอยู่เป็นประจำนอกจากนั้นก็ นะเป็นบ้านเกิดของหลวงปู่ขาวอนารโย นะวัดถ้ำกองเพล นะหนองบัวลำพู นะซึ่งหลวงปู่หลังจาก ออกติดตาม ประพฤติปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตได้เดินทางไปฝากเป็นศิษย์ นะที่บ้านสามผงอำเภอศรีสงครามนครพนมแล้วก็ได้ เที่ยวจาริกปฏิบัติธรรมกรรมฐาน นะที่ภาคอีสานบ้างภาคเหนือบ้าง นะจนในที่สุด หลังจากหลวงปู่ประพฤติปฏิบัติธรรมสมควร ก็ได้เดินทางกลับมา พักจำพรรษา นะที่ นาโบสถ์ นะหลังเก่าก็คือบริเวณสิม นะที่อยู่ตรงหน้าของเราท่านทั้งหลายแห่งนี้ นะหนึ่งพรรษานะโดยพระคุณหลวงตาได้ปรารภว่ายังมีหลักฐาน ก็คือเสากุฏินะแต่ตอนนี้ไม่รู้เก็บไว้ตรงไหน นะเนื่องด้วยระยะเวลา นะก็ทำให้หลักฐานนะได้สูญหายไป เพราะฉะนั้นหลวงปู่เขาอนารโย นะท่านได้มาจำพรรษา นะอยู่ที่สิมโบสถ์เก่านี้หนึ่งพรรษา และก็จึงได้ลาญาติโยม นะจาริกปฏิบัติธรรมจนกระทั่งไป จำพรรษาที่วัดถ้ำกองเพลหนองบัวลำพูจากนั้นหลวงปู่ขาว ก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยเพราะฉะนั้นถือว่าวัดบ้านเก่าบ่อ นะเป็นถิ่นบุรพาจารย์ วันที่สิบพฤษภาคมจะครบรอบ สามสิบเอ็ดปีนะที่ นะเราได้บูรณะปฏิสังขรณ์นะซึ่งมีพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จ พระมหาวีระวงศ์ นะมานิตถาวรมหาเถระปริญญาธรรมเก้าประโยค อดีตเจ้าวาดวัดสัมพันธวงศ์ นะเป็นประธานองค์อุปถัมภ์พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชปรีชาญาณมุนี นะวัดบ่อชะเนงเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ นะเป็นประธานอำนวยการนะมีพระคุณหลวงตาพระครูภาวนากิจจาธร นะเจ้าวาดรูปแรกนะรูปปัจจุบัน นะเป็นประธานดำเนินการนะได้นำพาคณะสงฆ์ นะตลอดทายกทายิกาบูรณะปฏิสังขรณ์ นะจนมีอุโบสถและก็ศาลาการประเรียน นะอยู่ด้วยกันจึงเรียกรวมกันว่าอุโบสถ การประเรียน แล้วก็มีลานธรรมนะคือลานพระใหญ่พระพุทธสันติสุข นะเป็นที่ทำวัดสวดมนต์ปฏิบัติธรรมกรรมฐาน นอกจากนั้นก็หอพระไตรรัตน์หอพระแก้วนะญาติโยมท่านใดที่ นะยังไม่เคยขึ้นไปกราบไหว้สักการะพระแก้วมรกตสันติสุข นะก็เจริญพรได้นะขึ้นไปกราบไหว้ขอพรสักการะบูชา นอกจากนั้นพระคุณหลวงตาก็ได้สร้าง เสนาสนะ นะที่พักนะของพระสงฆ์ที่เดินทางมาจากทิศทั้งสี่ และก็ที่พักนะของฝ่ายอุบาสิกาผู้มีศรัทธาเลื่อมใส ในคุณของพระรัตนตรัยนะได้บวช อุทิศตนเป็นแม่ชีเพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชาก็มีที่พักที่ปฏิบัติธรรม นอกจากนั้นก็ นะได้สร้างกัปปิยภูมิโรงครัว สถานที่ปรุงอาหารประกอบอาหาร นะถวายแด่พระสงฆ์ นะผู้ เดินทางมาจากทิศทั้งสี่ตลอดสามเณร แม่ชี อุบาสกอุบาสิกาผู้ใคร่ในบุญในกุศลนะเดินทางมาร่วมบุญ และก็ที่สำคัญสถานที่สุดท้ายของชีวิตก็คือปราสาทธรรมสังเวช นะผู้ใดยังไม่ได้เคยไปเลยปันไปเมืองสวรรค์บุญเนี่ยย่างถึงก่อนเมฆบุญเนี่ย เนาะ <laughs> ผู้ใดยังไม่เคยไป ยังไม่เคยไปเมืองสวรรค์ก็ นะเจริญพรได้เป็นสวรรค์จำลองแต่ว่ายังระมัดระวังเด้อมันติดตกก่อนเมฆเด้อ <laughs> เนาะระวังจับดีๆจับมันๆเด้อ เคยตั้งแต่นั่งเครื่องบิน ขี่ไปมันติดลอยอยู่เทิงเมฆได้เมฆสิอยู่ใต้เครื่องบินเด้อ ตอนแรกสงสัยเอ๊ะเครื่องบินสิบ่ต่ำก่อนเมฆบ่เนาะ <laughs> บ่เคยนั่งจักเทื่อครั้งแรกในชีวิตเคยนั่งเทื่อเดียวนั่นแหละมหา อนุชิตอภิธรรมโมท่านพาไปศาสนกิจ นะก็ได้มีโอกาสเพราะฉะนั้นผู้ใดยังไม่เคยไป ปราสาทธรรมสังเวชนะซึ่งมี นะพระโยก นะห้าองค์ประดิษฐานที่ นะบุษบกภายใน ปราสาทธรรมสังเวชแล้วก็เป็นสถานที่พระคุณหลวงตา นะได้ นะมีเจตนาว่าจะเก็บสรีระสังขาร นะเพื่อเป็นที่ระลึกนึกถึงกราบไหว้ สักการะบูชาที่ปราสาทธรรมสังเวชเพราะฉะนั้น พระคุณหลวงตาได้นำพาคณะสงฆ์ญาติโยม นะสร้างวัดบ้านเก่าบ่อมาครบสามสิบเอ็ดปี ในวันที่สิบพฤษภาเพราะฉะนั้นจึงขอ นะเชิญชวนเจริญพรญาติโยมให้ได้รับทราบนะช่วงเช้าก็จะได้ มีพิธีทำบุญตักบาตร และก็ทำบุญทักษิณานุปทานอุทิศถวาย แด่บุรพาจารย์แล้วก็ อุทิศให้บุรพชนนะผู้ นะสร้างวัดนะสร้างบ้านได้ถึงแก่กรรมไปตามลำดับ นะเพราะฉะนั้นจึงขอ นะเรียนถวายครูบาอาจารย์คณะสงฆ์และก็เจริญพร นะญาติโยมให้ได้รับทราบนะโดยทั่วกันตอนนี้ทาง ศาสนาพิธีกรนะท่านได้เดินทางมาถึงแล้วเพื่อจะได้ นะนำเรียนคณะสงฆ์เจริญพรญาติโยมให้ได้รับทราบนะถึงขั้นตอน นะพิธีกรรมพิธีการนะเป็นลำดับสืบต่อไปก็ขอเจริญพรท่าน ศาสนาพิธีการได้ นะดำเนินการเด้อ
พอว่าสิเด้อไล่ซื้อ สุดยอดเลย
ทดสอบ กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปที่เคารพอย่างสูง เรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ครับขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาห้านาที วันนี้เป็นวันที่มีความสำคัญยิ่งอีกประการหนึ่ง ก็คืออำเภอหัวตะพานได้จัดกิจกรรมงานเฉลิมฉลอง วาระครบรอบร้อยปี วันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ในวันเสาร์ที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะเริ่มในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ในวันนี้ทางราชการทุกหมู่เหล่า พี่น้องประชาชนและพุทธศาสนิกชนที่เคารพทุกท่าน ได้เดินทางมาตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะร่วมพิธี ในวันนี้อย่างพร้อมเพรียงกัน ในนามของอำเภอหัวตะพานใคร่ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ไว้ณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่ง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับในช่วงนี้ท่านประธานจะเดินทางมาอีกสักครู่ก็จะถึง บริเวณพิธีแล้วนะครับใคร่ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้เตรียมความพร้อม อย่างที่สุดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน บริเวณพิธีนะครับเรามีท่านผู้บริหารปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านพี่น้องประชาชนแล้วก็ภาคีเครือข่ายนะครับได้ทยอยกันมาเรื่อยๆแล้วก็มาประจำที่รับรอง เรียบร้อยแล้วนะครับก็ยังเหลืออีกหลายๆส่วนนะครับที่ยังพอมีสถานที่หรือว่ามีเก้าอี้ที่จะรองรับทุกท่านอยู่นะครับผม ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวหัวตะพานเราที่ได้ ร่วม กิจกรรมพวกนี้อย่างนะครับถือว่าเป็นพลังที่มีความเข้มแข็ง และก็เป็นการบ่งบอกถึงเราชาวไทยทุกหมู่เหล่า ได้มีความจงรักภักดีต่อสถาบันของชาติ ศาสนาและก็พระมหากษัตริย์นะครับอย่างที่สุดเสมอมา ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านไว้ณโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับผม ครับก่อนที่ทางท่าน ประธานจะเดินทางมาถึงนะครับการจัดงานในทุกๆครั้งที่ผ่านมานะครับอำเภอหัวตะพานของเรา ได้รับความเมตตา ที่ทางวัด บ้านเก่าบ่อได้ให้ความอนุเคราะห์ด้านสถานที่ ซึ่งสถานที่ณแห่งนี้นะครับเป็นสถานที่เป็นถิ่นบูรพาจารย์ที่สำคัญนะครับที่ได้ให้ โอกาสและก็ให้ความอนุเคราะห์ กับอำเภอหัวตะพานมาด้วยดี นะครับเสมอมานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้รับความเมตตาจากท่านพระครูภาวนากิจจาธร เจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อนะครับตลอดจนพระเถรานุเถระทุกทุกรูปนะครับที่ให้ความเมตตาเป็นอย่างสูงใครขอกราบขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่ง กำหนดการจัดพิธี งานเฉลิมฉลองวาระครบรอบร้อยปีวันประสูติสมเด็จพระนางเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ในวันนี้นะครับจะมีอยู่สองช่วงนะครับมีอยู่สองช่วง ช่วงแรกก็คือพิธีทำบุญตักบาตรณวัดเก่าบ่อ เวลาเจ็ดนาฬิกา เวลาเจ็ดนาฬิกาผู้ร่วมงานเดินทางมาถึงสถานที่จัดพิธีนะครับซึ่งช่วงแรกนี้ก็จัดที่วัดบ้านเก่าบ่อณแห่งนี้ พระสงฆ์สามเณรจำนวนแปดสิบห้ารูปเดินทางถึงสถานที่จัดพิธี เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ประธานในพิธีก็คือท่านนายอำเภอหัวตะพานพร้อมคู่สมรสเดินทางถึงสถานที่จัดพิธีและเข้านั่งประจำที่ ท่านประธานวันนี้ก็คือท่าน ประหยัดคุณมีนายอำเภอหัวตะพาน พระสงฆ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์จำนวนสิบรูปขึ้นนั่งอาสน์ ซึ่งต้องขอกราบขอบพระคุณทาง พระอาจารย์นะครับที่ให้ความอนุเคราะห์รายชื่อของพระเถราทั้งเก้าทั้งสิบรูป ดังมีรายชื่อต่อไปนี้ขออนุญาตที่จะเรียนรายนามของพระคุณเจ้านะครับอีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง พระมหาอดิศักดิ์ อุประ ทัตโนปทเก้าพระมหาวิรัตวิรัตโนปทเก้า พระมหาวิโรธวิโรจโนปทเก้า พระมหาธน รัตน์ขออภัยครับพระมหาธนวัฒน์จารุวันโนปทเจ็ดพระมหาอภิสิทธิ์อธิบุตโตปทเจ็ด พระมหาพงษ์พันธ์อัคคะ เข้ารังโสปทหก พระมหาองค์อาจอาสโพปทห้า พระมหาชัยวิชิตขันติทโรปทสี่ พระมหาประเวศอาภาทโรปทสามและพระสมุทัยวิสาทโรนะครับซึ่งทั้งสิบ รูปนะครับก็จะเป็น พระเถระที่จะได้ร่วมเป็นองค์พิธีในวันนี้นะครับผม เมื่อทุกฝ่ายพร้อมแล้วท่านนายอำเภอเดินทางมาถึง บริเวณพิธีนะครับ พิธีกรจะเชิญท่านประธานได้จุดเทียน จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ประธานในพิธีในอำเภอหัวตะพานถวายความเคารพจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยหน้าพระรูป สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติ พิธีสงฆ์อาราธนาศีลพระสงฆ์ให้ศีล พี่น้องพุทธศาสนิกชนรับศีล เจ้าหน้าที่ปฏิบัติพิธีสงฆ์อาราธนาพระปริตร จากนั้นพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ ประธานในพิธีและและคู่สมรสพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ถวายเครื่องไทยธรรม ในส่วนนี้ก็จะขอ เรียนเชิญท่านผู้บริหารท้องถิ่นและก็หัวหน้าส่วนราชการ จำนวนสิบท่านที่จะเป็นผู้ที่ถวายเครื่องไทยธรรมและก็ถวาย และก็ทอดผ้าไตรนะครับจำนวนสิบรายการสิบไตร หลังจากนั้นพระสงฆ์สดับปกรณ์ และพระพุทธภาประธานในพิธีกรวดน้ำกราบนมัสการพระรัตนตรัยหน้าโต๊ะหมู่บูชา ประธานในพิธีและท่านที่เคารพทุกท่าน ยืนขึ้นถวายความเคารพ สมเด็จพระนางเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นะครับก็เป็นอันเสร็จพิธีหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ พิธีทำบุญตักบาตร ที่ด้านนอกต่อไปนะครับนี่ก็เป็น กำหนดการอย่างคร่าวๆนะครับขออนุญาตเรียนทุกท่านนะครับได้รับทราบพอสังเขป แล้วก็ในช่วงที่สองนะครับจะเป็นช่วงที่เป็นพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะณศาลาประชาคมอำเภอหัวตะพาน เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีผู้ร่วมพิธีเดินทางถึงบริเวณพิธี และยืนประจำจุดที่กำหนด ส่วนราชการ ต่างๆวางพานพุ่มดอกไม้หน้าพระพุทธรูป หน้าพระรูปสมเด็จพระนาง พระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ตามลำดับ ในส่วนนี้จะได้เรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ร่วมกันวางพานพุ่มดอกไม้หลังจากนั้นเมื่อท่านประธานเดินทางมาถึง ประธานในพิธี ถวายความเคารพหน้าพระรูปสมเด็จพระ พระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ประธานในพิธีวางพานพุ่ม ดอกไม้ หน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ประธานในพิธีกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ หลังจากนั้นผู้ร่วมพิธีทุกทุกท่าน ถวายความเคารพหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นะครับเป็นอันเสร็จพิธีอันนี้ก็เป็นช่วง พิธีในช่วงที่สองนะครับในช่วงนี้ก็คงจะรออีกสักครู่นะครับขออนุญาตเรียนเชิญทางทุกท่านขยับมาที่ด้านหน้าอีกนิดหนึ่งครับเพื่อให้ องค์ประกอบต่างๆในการที่จัดเก้าอี้รองรับทุกท่านแล้วนะครับได้มีความเหมาะสมและก็เป็นภาพที่สวยงามตอนนี้ทางผู้บริหารส่วนท้องถิ่น แล้วก็ทางผู้รับราชการนะครับได้ทยอยเดินทางมาเรื่อยๆนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกๆท่านนะครับได้ขยับได้พิจารณานะครับเก้าอี้ด้านในยัง มีความพร้อมอยู่นะครับ ครับ เข้าใจว่าจะเป็นช่วงที่มีความเหมาะสมอย่างที่สุด ทุกๆฝ่ายมีความพร้อมณสถานที่ จัดพิธีแล้ว กราบนมัสการ อาจารย์พระครูภาวนากิจจาธร ประธานในพิธีสงฆ์ พระเถรานุเถระทุกรูปที่เคารพอย่างสูง กราบเรียนนายประหยัดคุณมี นายอำเภอพุทธพานประธานในพิธี ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องประชาชนและพุทธศาสนิกชนที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้เป็นการจัดกิจกรรมงานเฉลิมฉลองวาระครบรอบร้อยปี วันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่หกเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก